มาได้อะโฟวินกับโฟวินเถอะนี่ ถ้าผมใส่โฟวินโซ่นะ
นะครับการทำงานของ
หมื่นนี่
เจ้าที่เก็บกู้ระเบิดของ
ดอกเฮ้
กองกับสามสองนะครับ เจอ อุปสรรคยากลำบากนะครับ
หัวขาลงเหมือน กินเหลือละเหมือนกันเนาะ
ต้องจอดรถไว้ข้างล่างนะครับ รถขึ้นไม่ได้ครับโฟวินขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องใช้การเดินนะครับ
เอว เอว เดี๋ยว ไม่ออก ที่อะไร
ครับ
ถ้าตั้งลุมนี่เป็นยังไง
ลักษณะคือ
ตาครับ
ลูกคอแปดเอี่ยวนะครับ
ผู้พ่อห้อม